คามิลลา ปาร์เกอร์โบเป็นผู้อุปถัมภ์องค์กรการกุศลที่ฝึกสุนัข มเหสีของกษัตริย์อังกฤษได้เลือกชื่อพิเศษมากสำหรับสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์ตัวเล็กของศูนย์ คามิลลา ปาร์เกอร์โบมเหสีของกษัตริย์ชาลส์ที่ 3 แห่งอังกฤษเป็นผู้อุปถัมภ์องค์กรการกุศลพิเศษแห่งหนึ่ง สมเด็จพระราชินีคามิลลาทรงดำรงตำแหน่งดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์และทรงเป็นผู้อุปถัมภ์สุนัขตรวจจับทางการแพทย์ในปี 2014 ศูนย์ฝึกสุนัขให้สามารถตรวจจับโรคร้ายแรงได้ ตามรายงานในบทความของ Daily Mail ฉบับวันที่ 10 กรกฎาคม 2024 ด้วยประสาทรับกลิ่นที่เหลือเชื่อ สุนัขที่ผ่านการฝึกจึงสามารถตรวจจับโรคต่างๆได้ตั้งแต่มะเร็งมาเลเรียไปจนถึงโควิด-19 นอกจากนี้สุนัขยังได้รับการฝึกให้เป็นสัตว์เตือนภัยทางการแพทย์อีกด้วย สุนัขบางตัวสามารถเตือนเจ้าของเกี่ยวกับโรคต่างๆ เช่นโรคลมบ้าหมูเบาหวานและโรคร้ายแรงได้ คามิลลา ปาร์เกอร์โบ ราชินีผู้รักสุนัข สมเด็จพระราชินีคามิลล่าวัย 77 ปี เป็นคนรักสุนัขตัวจริงและแคลร์เกสผู้ร่วมก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ MDD ไม่คัดค้าน มันชัดเจนเสมอมาว่าเธอหลงใหลในสุนัขและเธอมีความสนใจอย่างแท้จริงในงานของเรา เธอกล่าวถึงความหลงใหลและความทุ่มเทของคามิลล่า คามิลล่า ปาร์เกอร์โบเป็นผู้อุปถัมภ์มูลนิธิมานานกว่าทศวรรษ องค์กรมีจุดเริ่มต้นที่ไม่ราบรื่น ฉันเป็นผู้อุปถัมภ์มาเป็นเวลา 10 ปีแล้ว และครั้งแรกที่ฉันไปเยี่ยมแคลร์ เกสในมิลตันคีนมีเพียงโรงเก็บของเล็กๆกับแคลร์และคนอีกหนึ่งหรือสองคน ควีนคามิลล่าเล่า ในเวลานั้นมีคนไม่เชื่อมากมาย แต่เหมือนที่คุณเห็นในวันนี้การเห็นคือการเชื่อ เธอกล่าวเสริม คามิลล่า ปาร์เกอร์โบ ลูกสุนัขที่ตั้งชื่อตามหลานชาย คามิลล่า ปาร์เกอร์โบ เป็นที่รู้จักว่าสนิทสนมกับหลานๆของเธอมาก ซึ่งเป็นลูกของทอมและลอร่าโลเปส น้องสาวของเขาเฟรดดี้ลูกชายของทอมเป็นหลานคนเล็กของควีนคามิลล่า เฟรดดี้มีอายุ 13 ปีแล้ว Medical Detection Dog ได้เปิดตัวสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ตัวใหม่บนโซเชียลมีเดีย พบกับเฟรดดี้สมาชิกใหม่ล่าสุดของทีมเรา ซึ่งได้รับการตั้งชื่อโดยผู้สนับสนุนคนพิเศษผู้ให้การอุปถัมภ์ของเรานั่นก็คือราชินี โพสต์ดังกล่าวระบุว่าพระมเหสีของกษัตริย์ชาลส์ที่ 3 แห่งอังกฤษได้เลือกชื่อหลานคนเล็กของเธอเพื่อตั้งชื่อลูกสุนัขตัวนี้